สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะมาตามล่าคุกกี้ตัวใหม่กัน แล้วก็ปั้นทีมตีบอสใหม่นะครับอ่าเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเป็น patch ของเจ้ารอยัลมาการีน แล้วก็เจ้าดราก้อนแก้วมังกรใช่ไหม ซึ่งมันมีหนึ่งตัวมาเปลี่ยน meta การตีบอสนะครับ นี่เลย เจ้ามาการีนเนี่ยเหมือนว่ามันจะเป็นตัว meta ใหม่ในการตีมังกร และเราจำเป็นจะต้องมีนะครับ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องตามล่าเพื่อที่จะมานำมาตีบอส <laughs> ใครไม่มีรับรองแต้มคุณหายไปเยอะมาก และหัวกิลคุณอาจจะด่าได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสุ่มก่อนแล้วค่อยไปปั้นทีมไปด้วยกันดีกว่า เป้าหมายในวันนี้เล็งไว้ที่ สามสี่ ดาวก่อนละกันเนอะ ขอให้มันได้นะครับ มี ห้าหมื่น เราทุ่มให้หมดตัวไปเลย ยังไงก็ต้องใช้นะครับ ไป โอ้โห มาแต่เศษว่ะ สองสามวันก่อนเนี่ย เราทำการสุ่มไปนะครับ เรทดีมากทุกคน ได้มาประมาณสี่ดาวกว่า ทุ่มแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ถือว่าหมดน้อย โอ้โห เรทดีปะล่ะ ดูเอาโคตรตึง อ่ะ ไปต่อเลย อ้าว ตาแดงเฉย ขอสี่ดาวขึ้นนะ ห้าหมื่นเนี่ย ได้ไหม อื้อหือ ดีแค่ครั้งแรกก่อนทุกคน อาจจะสุ่มพิมพ์ตัดฟรีนะครับ แล้วก็อาจจะ อ่า เรียกได้ว่าปั้น อู้ แต่ว่าสาม อาจจะปั้นสมบัตินาฬิกา epic นะครับ ให้เป็น สิบสอง ด้วย ต้องใช้ตีบอสนะครับ ข้อมูลเท่าที่ดูมาเนี่ยผมก็ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวจะลองเซตให้ดูนะครับ มันยังพอจำได้บ้าง แต่ไม่รู้ว่ามันจะดีถึงขั้นที่แบบใช้งานได้ถึงระดับไหนนะ เอาคร่าวๆไปก่อนละกัน โอเค โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ ชมว่า rate ดีปุ๊บแม่งไม่ออกเลย เดี๋ยวเอาของฟรีไปก่อน อืม พอหมดมานะครับ คือแบบตัวตีบอสอะยังไงคุณก็ต้องใช้เนอะ ถึงแม้บางคนอาจจะมองว่า โอ้โห เพิ่งจะได้โดนัทมาเอง เพิ่งจะปั้นโดนัทได้ แต่คุณอย่าลืมว่าโดนัทเนี่ยมันต่อให้ไม่ตีมังกรนะครับ ยังไงเราก็ต้องใช้ตีชะเอม ไม่ต้องมาเสียใจ เราแค่คิดว่า อ่า เราปั้นตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวพอ แค่นี้พออย่าไปคิดเยอะนะครับ เมตาเปลี่ยนเรื่อยๆอยู่แล้ว เราแค่ปรับตัวตามเขา แล้วก็ทำให้มันได้ดีที่สุดพอนะครับ เดี๋ยวทุกคนยังไงก็ต้องปรับทีมตามอยู่แล้ว โอ้โห เฮ้ย นิ่งกริบเลยว่ะ อุตส่าห์ชมว่า rate ดี <laughs> แต่เมื่อวานเนี่ยได้ซอเบได้แบ็คเพิร์ลได้นางฟ้าทะเลมานะครับ โอ้โห ในไอดีหลัก ไอ้อะไรเนี่ย epic ซ้ำว่ะ ไม่เอาซ้ำดิครับ เอาแบบไม่ซ้ำมาตัวไหนก็ได้ ขอแค่ไม่ซ้ำ มา โอ้โห มาการีนมึงไม่ออกเลยว่ะ อีก <laughs> ทีหนึ่งสามตัว มาสองตัว แต่ก็ตาหวานได้อยู่นะ หวาน เออ เดี๋ยวลองปล่อยรันดู ปล่อยไหลเลยทุกคน อาคะแนนนะครับ ที่เห็นเขาตีกันเนี่ย เวลาใช้มาการีนปุ๊บ มันจะอยู่ที่สามร้อยไปจนถึงสี่ร้อยเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ไม่เป๊ะข้อมูลนะครับ เพราะว่าทีมมันค่อนข้างจะใหม่ แพทมันยังจะมาใหม่อยู่ เดี๋ยวเราจะลองเซตดู ผมเดาว่าผมน่าจะทำได้ประมาณสองกว่าถึงสามแล้วมั้ง ไม่รู้นะ ยังไม่ลองเซตเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยววันนี้ตั๋วมันครบเก้าใบเราอาจจำเป็นจะต้องเปิดอยู่แล้ว โอ้โห เห็ดพิษอะได้อยู่ไม่ซ้ำนะครับ คลิปเลย อ่าแสงจันทร์มาสามเศษ แต่ว่ามาการีนี่คือนิ่งมากทุกคน เฮ้ย จริงปะเนี่ย มันได้สักตัวอย่างวะ อ่ะเพียวอัพดาวนะครับ เดี๋ยวอัพก่อนเลย เฮ้ย มาการีนไม่มาจริงอะ <laughs> อ่าราชินีอีกหนึ่งตัวนะครับ ผลประกอบการถือว่าพอได้นะ อัพดาวนะ แต่ว่ามาการีนมันเกินไปไหม เท่าที่ดูมาท็อปปิ้งมันมีหลายแบบมากที่เขาใช้ตีบอสนะครับ บางคนก็ cool time ล้วนเถื่อนๆเลย บางคนก็ลดความเสียหาย บางคนก็เป็นโจมตีผสม cool time นะครับ ไม่มั่นใจเหมือนกัน โอ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย <laughs> โอ้ rate กะว่าจะดีนะทุกคน มันไม่มาเลยว่ะ โอ้โห ห้าหมื่นกว่า มีแบ็คเพิร์มาตัวเดียว เฮ้ย โอ้โห เกิน อ่ะ เราได้มาการีนมาแล้วแต่ว่า แต่ว่าโห rate มันโคตรแย่วันเนี้ย <laughs> เย็นไว้ เย็นอะไรของคุณ เย็นอะไรคุณเกลือขนาดนี้ เฮ้ย รอบก่อนเนี้ยไอดีลองดวงดีนะครับ แต่ว่ารอบนี้กลายเป็นว่าไอดีลองนี่ดวงเกลือว่ะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ ทำเป็นเล่นไปอะไรขึ้นมาเพียบเลย เดี๋ยวขออนุญาตรีดวงสักครู่นะครับ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ แบบนี้แม่งห้าหมื่นนะเว้ยห้าหมื่นนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ บางคนเก็บเป็นเดือนนะครับ <laughs> แต่แพทก่อนเนี่ยผมพยายามตามล่าลูกพรุนเยอะด้วย เพชรก็เลยหมดนะครับ แล้วลูกพรุนก็เกลือ เปิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกเหมือนกัน เฮ้ย มันจะมาเกลือติดๆไม่ได้นะครับ มา เออโอ้ต้องหวานแล้วแหละ โอ้ เกิดเฉยเกิดเฉยป้าโฮลี่มาว่ะเอาไป ไปทีดิ เอ้ยมาแล้วหนึ่งแล้วย่อมากะลีนอีกที มาหน่อย ขอสักสามดาวก็ได้ไม่โลภแล้วตอนนี้โอ้โหแม่งโคตรเกลือเลยว่ะตัวเดียว โอ้โห เฮ้ย เกินผมว่า จี เอ็ม แม่งปรับ rate แล้วแหละพอเห็นว่าเราดวงดีบ่อยๆแม่งปรับ rate ใส่หน้าเราเลยว่ะ เนี่ยเพิ่งจะดาวเดียวเองอ่ะห้าหมื่นมีใครเกลือกว่านี้ไหมอ่ะ <laughs> โอ้โหจะร้องไห้นะครับ จะร้องไห้นะครับ ได้มาดาวเดียวจริงอ่ะงั้นขอสองดาวพอกูไม่โลภก็ได้วะ เฮ้ย ร้องไห้ โอ้โหนักพยากรณ์ ทิ้ง ค่อนข้างเละนะครับทุกคน <laughs> ผลประกอบการเนี่ยเข้าขั้นเจ๊งเลยก็ว่าได้อ่ะสุ่มสมบัติต่อดีกว่าอย่าไปคิดมากนะครับมันโอ้โหหนักบอกเลยว่าหนักนะครับ เอานาฬิกาสิบสองให้ได้วันนี้ นาฬิกาสิบสองนะครับมาหน่อยดี อาจจะได้อยู่ครับทุกคนมันสิบกว่าแล้วอาจจะไปอ่าอีกนิดนึง อุ้ยเมื่อกี้เท่าไหร่วะกดไปสคริปต์แล้วมือลั่นนะครับช่างมัน อ่าโอเคเอ้ยไม่ได้นี่ว่าผิดชิ้น <laughs> ไม่โอเคนะ โอ้โหแต่ แต่เกลือทั้งสมบัติทั้งไอ้นี่ไม่ได้เว้ยทุกคนเออสิบเอ็ด ไม่ได้สิบสองว่าวันนี้แม่งเกิน จี เอ็ม แม่งเล่นงานกันหนักมากนะครับผมบอกเลยว่า จี เอ็ม แม่งโอ้โห เนี่ย จะร้องไห้แล้วว่ะ เป็นโควิดก็เป็นโควิดนะครับแถมยังมาเกลืออีก <laughs> ไม่ได้ โอ้โหอาการหนักว่ะวันนี้แม่งห้าหมื่นนี่คือเกลือที่สุดในชีวิตแล้วนะครับ สิบสองยังอะ ได้แค่สิบเอ็ดนะครับ cool time ก็ยัง ใช้งานจริงไม่ได้นะครับมันต้องเป็นสิบสองอ่า skill มันถึงจะไม่รวน อ่าดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราอาจจะยังต้องใช้ ในส่วนของตำราธรรมดาไปก่อนเอ้ยไม่ใช่ตำรานาฬิกาธรรมดาไปก่อนนะครับ มา ลองดู ทีมตีบอสเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนจากการเอาโดนัทอวกาศออกไปนะครับแล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้มาตัวอื่นน่าจะเหมือนเดิมนะครับ อันดับแรกเท่าที่ดูข้อมูลมาบางคนเขาก็ใส่ cool time ล้วนบางคนก็ใส่แบบออฟรองและความใส่สูงๆแต่ผมมองว่ามันมีแบบหนึ่งที่น่าสนใจคือเป็นโจมตีนะครับผสมกับ cool time แล้วให้ได้ cool time ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราน่าจะทำได้โอ้โห skill ก็ยังไม่ตันให้ตายสิไม่มีอะไรพร้อมเลย <laughs> โคตรท้อเลยว่ะ อ่ะเอาเป็นโจมตีกับลดอัตราการ critical นะครับแล้วก็มี cool time มานะ ได้หรือเปล่า เอาเป็น cool time ก่อน หนึ่งจุดเก้า นะครับ cool time ต้องเกินสิบขึ้นไปด้วยมันจะไหวป่าวะเนี่ย ปึ้งปึ้ง อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดจุดหก นะครับ แล้วเราต้องเพิ่ม cool time ไปอีกหนึ่งเม็ด หรือไม่ก็อาจจะเป็น cool time สองเลย ปึ๊บ หนึ่งจุดแปด เอ้ย น่าจะได้อยู่ อุ้ย เป็น สิบสองจุดห้า ว่ะ เยอะเกินไปนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเยอะเกินไป เราเอาเป็น อ่ะ โจมตี คิดที่เข้าโจมตี ไม่ต้องมี cool time สิ อ่ะ แบบนี้ดูนะครับ โอ้ ได้อยู่มีความเร็ว พลังโจมตีสาม เออ สิบจุดหก แบบนี้อาจจะพอได้อยู่ แต่ว่า critical น้อยมากเลยว่ะ critical น้อยมาก <laughs> ต้องหาอันที่เป็น อ่ะ ลองก่อน ลองก่อน ไม่เป็นไร แค่ไหนแค่นั้นนะครับ เราลองคร่าวๆก่อน แล้วก็ดูจังหวะในการกดนะครับ อืม อันนี้น่าจะได้แล้ว อันนี้ นี่ นี่ โอเค step เดิมนะครับ เหมือนว่าเราจะต้องกดเหมือนเดิม แต่ต้องเปลี่ยนมุมในการกดใหม่อะ เพราะว่าเราตอนก่อนเราจำเป็นว่าต้องกด อ่า อะไรวะ โดนัทอวกาศก่อนด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวปรับความเร็วก่อน ผมก็ยังมึนอยู่นะ กดซอเบลูกพลเอแคร์แล้วก็นี่ แล้วกดมิลกี้เหมือนเดิมนะครับ มิลกี้ห้าสิบ ห้าสิบแปด ช่วงห้าสิบแปดคาบเกี่ยวห้าสิบเจ็ดนะครับ ปึ๊บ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  โอเค น่าจะได้ น่าจะได้ เดี๋ยวที่เหลือแล้วก็เร่ง skill ทุกตัวยกเว้นซอเบใช่ไหม ลองนะครับ อันนี้เป็นการลองครั้งแรกเหมือนกัน เราไม่รู้นะเว้ย ว่าจะได้แต้มเท่าไหร่ <laughs> ซอเบไหวไหม สี่สี่ สี่สาม สี่สอง สี่เอ็ด นะครับ โอเค ได้ออก skill อยู่ น่าจะสองกว่าและดาวมาน้อยด้วยนะครับ และสมบัติใหม่ก็ยังไม่ตัน เอแคแตก ที่เหลือเราปรับความเร็วได้แล้ว ปึ๊บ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  อืม ไหลเป็นน้ำเลยเว้ย อืม แต่ดูแบบเลือดไหลหวบดีนะครับ โอ้ ไหลไหล โอ้โห สุดจัด สุดจัด <laughs> แหม เดี๋ยวดูแต้มสี โคตรเจ็บใจ ห้าหมื่น ได้นิดเดียว สองร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ โอ้โห ถือว่าขึ้นมาเยอะมากทุกคน เยอะ อาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะ แต่มันขึ้นมาพอสมควร เพราะว่าดีเนี้ยตามหลักจะตีอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วแต่ว่า อ่า จะคลิเยอะคลิน้อย แต่ตาเนี้ย คุณดูไอดีนี้ลูกพุนแค่สามดาว แต่แบบแต้มขึ้นมาสูงมากนะครับ เอ้ย มันทำให้พิษเนี่ย รุนแรงขึ้นมากเลย อืม ดีขึ้นชัดเจนนะครับ ยังไงก็ยังน่าทำนะครับ ในมุมมองผมขนาดดาวเนี่ยหนึ่งดาวเองแล้วลูกพรุนสามดาวสมบัติใหม่ยังไม่ตัน ยังไงทุกคนก็น่าจะทำนะครับ อ่าเหมือนว่า patch นี้มันจะมีในส่วนของตู้นี้มาใช่ไหมตู้ epic แจกฟรีมาเดี๋ยวเราจะเปิดเป็นเศษของ Milky Way ดีไหมครับ แต้มตีบอสเราจะได้มากกว่านี้หน่อยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวลองเลย อืมแต่ดูแนวโน้มมันดีขึ้นกว่าเดิมมากนะครับ Milky หรอ อัพนี้ก่อน เหมือนจะเพิ่มดาว Milky ได้นะครับ นี่ไงสามสิบพอดีสามสิบเดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็น Milky อีกหนึ่งดาวนะครับ อ่านี่ไง ไปเลย ปึ้งปึ้งแต่ว่า <laughs> ดวงแม่งไม่ได้เรื่องเลยว่ะวันนี้ จะทำอะไรมันก็ติดขัดตลอดนะครับ โอ้โหโคตรเศร้าเลย เอาแค่ไหนแค่นั้นละกัน ตรงนี้มีอะไรแจกอีกไหมเผื่อเราได้ของที่มันดีกว่านี้ โอ้โห เออแต่เห็นแนวโน้มแล้วว่ายังไงก็น่าทำนะครับลานแห่งโชคชะตานะอันนี้ อ่ะ เอาใหม่อีกทีละกัน ทุกคนรู้แล้วว่ามันดีขึ้นชัดเจนตามที่ top serv เขาใช้กัน ยังไงเราก็น่าจะได้ใช้ตามนี้นะครับ มาลองกดให้ดูอีกครั้ง การกดโดยรวมปกติเหมือนเดิมหมด แค่ว่าเราต้องไปจำใหม่ว่าเราจะต้องกดอ่าไอ้เจ้า รอยเย้าเนี่ยแทนโดนัทอวกาศนะครับ เอาความเร็วออกก่อนเพื่อความชัวร์ ก็คือกดสี่ตัวหลังนะครับ อย่าเพิ่งกด Milky Way กดสี่ตัวเหมือนเดิม อ่ะแล้วก็ยอมรับเนี่ยสี่ตัวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ห้าสิบเจ็ดกด เนี่ยอ่าจังหวะที่มังกรง้างเรากดไอ้เจ้านี่นะครับ ไอ้ Milky Way ที่เหลือเราก็กดทุกตัวยกเว้นซอเบซอเบเรารอกดที่สี่สิบเอ็ดนะครับ หรือถ้าใครยืนไม่ไหวนะกดสักสี่สิบสองก็ยังพอได้เหมือนกันนะครับ ดูได้ว่าตัวเองไหวเปล่า อ่ะดูซิ อืมรอบนี้ยืนไหวเว้ย ปึ๊บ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 โอ้โหกดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่แต้มเนี่ยดีขึ้นชัดเจนแล้ว ค่อนข้างชัวร์นะครับ เดี๋ยวเราคงจะต้องไปหาเพชรมาสุ่มเพิ่มอ่ะ <laughs> ตัวตีบอสยังไงก็ต้องมีนะครับ โอ้โคตรเจ็บใจเลยว่ะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดผง skill ยังไม่ตันนะครับวันนี้ อือหือแตก อ่ะทุกคนดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ เกินสองร้อยแปดสิบขึ้นด้วยทรัพยากรขนาดนี้ถือว่า perfect แล้ว จริงๆ โอ้ ชัดเจนนะครับ ดาวแค่นี้ทุกคนมันทำได้ ดังนั้นอย่าลืมไปสุ่มกัน จริงๆ ตัวนี้กล้า confirm ถึงความจำเป็นในการตีบอส skill นะครับ โอเค คร่าวๆก็มีประมาณนี้ ใครที่หากำลังลังเลในการสุ่มนะครับ ผมบอกเลยคุณไปสุ่ม ยังไงก็ต้องใช้ตีบอส ไม่มากก็น้อยยังไงก็ต้องใช้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ